รองประธานกตตร.จังหวัดสมุทรปราการนำคณะที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการข้าราชการตำรวจและกตตร.สภ.บางพลีร่วมพิธีทำบุญตั้งจิตอธิษฐานตรึงหมุดสร้างยอดพระมหาเจดีย์ 84 พรรษา ราชนครินทร์ก่อนเคลื่อนย้ายไปยังวัดธาตุทองพระอารามหลวงที่บริษัทฐาปนินทร์จำกัดซอยมณีรัตน์ถนนเทพารักษ์ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีสมุทรปราการบริษัทฐาปนินทร์จำกัดประกอบกิจการทำอุปกรณ์ดำเนินงานก่อสร้างโครงสร้างงานโลหะทุกชนิดได้รับการมอบหมายให้ดำเนินการจัดสร้างยอดพระมหาเจดีย์ 84 พรรษาราชนครินทร์โดยมีพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผบก.พจว.สมุทรปราการรองประธานกตตร.จังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยเฮียเอียวสุดใจจิรยาภากรประธานที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการดร.กิติยงสงวนชัยประธานกตตร.สภ.บางพลีนายธงชัยอัศวสุขีรองประธานกตตร.สภ.บางพลีพันตำรวจเอกพีรศักดิ์รอดบนผู้กำกับการสภ.บางพลีพันตำรวจเอกสมชายสารชนพันตำรวจตรีพนาพิสูจน์สารวัตรจราจรสภ.บางพลีตลอดจนนายสุขุมนามวิเศษรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้นายธวัชชัยนามสมุทรนายอำเภอบางพลีพร้อมทั้งคณะที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการคณะกรรมการกตตร.ภาคประชาชนสภ.บางพลีและญาติธรรมร่วมกันทำบุญสมทบทุนสร้างยอดพระมหาเจดีย์โดยตั้งจิตอธิษฐานตรึงหมุดพระมหาเจดีย์ 84 พรรษาราชนครินทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยนายขจรศักดิ์จีระรัตนจรันทรกรรมการผู้จัดการบริษัทฐาปนินทร์จำกัดที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการได้กล่าวว่าวันนี้มีญาติธรรมและคณะที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการคณะกรรมการกตตร.สภ.บางพลีมาช่วยกันตรึงหมุดพระมหาเจดีย์ซึ่งถือว่าได้มีส่วนร่วมในการจัดสร้างยอดพระมหาเจดีย์ 84 พรรษาราชนครินทร์ทั้งนี้เป็นการบูรณะเจดีย์เดิมให้มีความสวยงามคงทนและแข็งแรงมากกว่าเจดีย์เดิมโดยการใช้วัสดุโลหะสแตนเลสเคลือบไทเทเนียม coating ซึ่งมีความคงทนเป็น 10 ปีนอกจากนี้ยังมีการตกแต่งลวดลายด้วยโลหะสถาปัตยกรรมโดยใช้วัสดุและอุปกรณ์การยึดประกอบทั้งหมดเป็นสแตนเลสสตีลซึ่งเป็นโลหะไร้สนิมที่มีความคงทนตลอดจนชั่วอายุการใช้งานเมื่อเสร็จแล้วเราจะถอดองค์พระมหาเจดีย์ไปประดิษฐานณวัดธาตุทองพระอารามหลวง
มีญาติธรรมและก็คณะกกตรจังหวัดสมุทรปราการ และกกตรสพอบางพลีนะครับ ในการที่มาช่วยกันตรึงหมุด ถือว่ามีส่วนร่วมในการสร้าง ยอดเจดีย์นี้นะครับ โดยที่ ทุกคนที่มาร่วมนี่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการที่ ร่วมกันสร้าง หลังจาก พรุ่งนี้แล้วเราจะถอด องค์เจดีย์เนี่ยไปประดิษฐานที่วัดธาตุทอง สาเหตุที่ เป็นการบูรณะเจดีย์เดิมนะครับ เพื่อที่มีความสวยงามแข็งแรงกว่าเจดีย์เดิม ให้มีความคงทนมากกว่าเดิมนะครับ โดยการใช้วัสดุโลหะสแตนเลส เคลือบทอง ไทเทเนียมนะครับซึ่งมีความคงทนเป็น 10 ปีนะครับไทเทเนียม coating เนี่ยก็คือการเคลือบบนผิวโลหะ นะครับ เช่นเคสโทรศัพท์มือถือนาฬิกาที่เป็นสีทอง ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความคงทนเป็น 10 ปีและโดยสีไม่ตกนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน